สวัสดีค่ะมาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้ค่ะโศภิตาไม่ได้มาพาชมไม้หรือว่าแนะนำการทำต้นไม้การปลูกต้นไม้นะคะแต่โศภิตาจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมวิธีการแพ็คต้นไม้ลงตะกร้าค่ะเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆมีไม้อยากจะส่งให้เพื่อนๆนะคะเขาแพ็คกันยังไงแพ็คแบบมืออาชีพมาดูกันค่ะว่าแพ็คแบบไหนไปดูค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการแพ็คต้นไม้นะคะก็จะมีสกอตเทปแบบทึบนะคะแล้วก็สกอตเทปแบบใสค่ะแล้วก็จะมีมีดนะคะมี cable tie ไว้สำหรับรัดนะคะแล้วก็เชือกฟางค่ะสำหรับรัดตะกร้านะคะแล้วก็จะมีตะกร้าสองใบค่ะ อ่าหลังจากที่เราได้อุปกรณ์ทั้งหมดมาครบแล้วเราไปแพ็คกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราจะแพ็คส่งวันนี้นะคะไม้ต้นนี้ค่ะน้องอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะซึ่งมีหน่อด้วยกันสามหน่อค่ะวัสดุปลูกของเขานะคะอยู่ลึกลงไปแบบนี้ค่ะ โศภิตาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆเติมวัสดุปลูกใส่ไปให้เต็มเพื่อง่ายต่อการแพ็คนะคะโศภิตาก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับค่ะใส่ลงไปแบบนี้ค่ะใส่ลงไปให้เต็มนะคะก่อนที่เราจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ปิดในส่วนด้านบนเพื่อไม่ให้วัสดุปลูกร่วงหล่นนะคะเพื่อนๆพี่นี่ค่ะเราก็จะมาใส่มะพร้าวกันให้เต็มก่อนนะคะใส่ให้เต็มเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่มะพร้าวสับลงไปจนระดับได้ถึงขอบกระถางแล้วนะคะเราก็จะมาใช้กระดาษนะคะกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะนี่ค่ะอ่ะเราก็จะมาปิดส่วนของวัสดุปลูกด้านบนกันค่ะเพื่อไม่ให้วัสดุ ด้านบนรั่วไหลออกไปนะคะก็จะใช้กระดาษค่ะอ่ะ ปิดทับด้านหน้าแบบนี้นะคะ ระวังหน่อเขาด้วยนะคะ ระวังหน่อเขาค่ะ พอเราใส่กระดาษลงไปทับ ในส่วนของวัสดุปลูกเขาแล้วนะคะเราก็จะมาใช้สกอตเทปค่ะสกอตเทปค่ะจะใช้แบบขุ่นหรือว่าแบบใสก็ได้นะคะมาคาดทับจากขอบกระถางอีกข้างมาปิดอีกข้างเพื่อเป็นการยึดนะคะยึดสกอตยึดไอ้กระดาษที่เรา ปิดทับวัสดุปลูกไปเมื่อกี้นะคะยึดให้รอบๆเลยค่ะ หลังจากที่เราปิดทับวัสดุปลูกด้านบนกระถางก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะปิดให้รอบๆนะคะเว้นในส่วนของลำต้นไว้แบบนี้นะคะเราปิดเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมาห่อในส่วนของใบค่ะโศภิตาก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เหมือนเดิมนะคะกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะเราอาจจะใช้หลายๆแผ่นหน่อยนะคะเพื่อที่จะทำการห่อค่ะห่อใบค่ะเราจะใช้มือรวบตั้งแต่ด้านล่างนะคะอ่าส่วนมือที่เราถือกระดาษไว้ค่ะเราก็จะกดเข้าไปตรงโคนนะคะหมุนกระถางค่ะอ่าเพื่อที่จะให้ใบของเขานะคะอยู่ในกระดาษที่เราจะห่อนะคะทำไม่ยากค่ะแต่ทำด้วยความระมัดระวังหน่อยนะคะ อย่าให้ใบเขาแลบออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะอ่า นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการห่อหุ้มใบแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกอตเทปค่ะ ใช้สกอตเทปปิดเหมือนเดิมค่ะ บางครั้งเราอาจจะดึงให้เขาตึงๆหน่อยนะคะ อย่าให้เขาหลวมมาก แต่ถ้าเกิดว่าแน่นมากก็กลัวใบหักนะคะ เอาแค่พอดีพอดีค่ะ หลังจากนี้เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ ปิดก่อนค่ะ ปิดให้กระดาษติดกันให้ดีก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราค่อยคาดความยาวของเขาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่างที่ติดกับกระถางค่ะ เราก็จะใช้สกอตเทปนี่แหละค่ะ ยึดเขาอีกทีนึงนะคะ ยึดระหว่างกระดาษกับ กระถางนะคะ ทำไม่ยากค่ะ การแพ็คต้นไม้แต่ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ กลัวใบเขาไปหักค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะ ติดยึดให้เขาแน่นนะคะ ให้เขาติดอยู่กับกระถางเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ กระดาษหนังสือพิมพ์ส่วนต้นของเขาก็จะอยู่ด้านในประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านล่างกระถางนะคะ เราจะทำการยึดค่ะ ยึดกระถางกับตะกร้าใส่กัน เราก็จะใช้ cable tie ค่ะ ร้อยนะคะ พยายามร้อยจากรูอีกฝั่งนึงนะคะ ให้มาโผล่อีกฝั่งนึงค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมาโผล่ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำตะกร้าที่เราจะแพ็คต้นไม้ค่ะ นำกระถางลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ไม้ลงไปแล้วค่ะ เราก็จะมายึดกระถางกับ ตะกร้าให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้ cable tie ที่เราร้อยเมื่อกี้ค่ะ สอดเข้ามานะคะ สอดเข้ามาแล้วเราก็จะมาล็อกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะล็อกกระถางนะคะ ล็อกแบบนี้ค่ะ กระถางของเราก็จะอยู่ด้านในตะกร้านะคะ ส่วนด้านขอบนะคะ ขอบขอบของกระถางค่ะ ที่อยู่ด้านในนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะป้องกันให้แน่นหนาค่ะ เราก็จะเจาะขอบกระถางนะคะ เจาะเป็นรูเล็กๆค่ะ โศภิตาก็จะเจาะขอบกระถางนะคะ ด้วยมีดค่ะ ใช้มีดค่อยๆหมุนนะคะ เพื่อให้ขอบกระถางเขาทะลุค่ะ อันนี้เราก็จะยึดตะกร้ากับกระถาง ให้ยึดแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเจาะกี่กี่จุดก็ได้นะคะ แต่โศภิตาจะเจาะทั้งหมดอ่ายึดเขาก็สามจุดด้วยกันนะคะ ก็จะเจาะเจาะสามรูนะคะ เพื่อให้เขาได้ ไม่โคลงเคลงนะคะ หลังจากที่เราเจาะได้ครบสามรูแล้วนะคะ เราก็จะใช้ cable tie เส้นไม่ยาวมากนะคะ เส้นที่โศภิตารัดตรงตุดกระถางเมื่อกี้จะเป็นเส้นยาวนะคะ เราก็จะทำการ ใส่ cable tie เข้าไปร้อย cable tie เข้าไปนะคะในรูที่เราเจาะไว้ค่ะ แล้วก็มาล็อกกับด้านข้าง แล้วก็กดล็อกเลยนะคะ มุมแรกไปแล้ว มุมที่สองค่ะ เราก็จะมาทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ ล็อกต้นไม้ไม่ให้เขาโคลงเคลงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทั้งไม้ของเราเองแล้วก็สำหรับพนักงานนำส่งเขาก็บางครั้งวัสดุที่เขานำส่งเยอะค่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะมาคอยประคับประหงมให้เราได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะล็อกให้แน่นหนาดีที่สุดค่ะ ตอนนี้โศภิตาก็ล็อกไปสองด้านแล้วนะคะ อาจจะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ล็อกด้านในนะคะ ตามมุมต่างๆนะคะครบทั้งสามมุมนะคะ หรือบางท่านอาจจะเจาะสักสี่มุมก็ได้นะคะเขาก็จะไม่โคลงเคลงนะคะ เวลาโยกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเชือกฟางนะคะ เชือกฟางโศภิตาก็จะช่วยพยุงนะคะ ช่วยพยุงในส่วนของลำต้นอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าไม้ของเราต้นเขายาวค่ะโศภิตาก็จะคาดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คาดแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยประคองนะคะ ประคองไม้ของเราไม่ให้เขา โคลนเคลนนะคะ ไม้ของเราต้นเขายาวค่ะ เราก็ช่วยเขาหน่อยค่ะโศภิตาก็จะล็อกไว้แบบนี้นะคะ ล็อกไม่ยากค่ะนี่ค่ะ ป้องกันเขาหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ตะกร้าอีกหนึ่งใบค่ะนี่ค่ะ ครอบลงไปแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการล็อกตะกร้ากันแล้วค่ะ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงที่เราจะล็อกนะคะ รูที่เราจะล็อกเขาอยู่ห่างกันมากค่ะ เราต้องการให้เขาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็คืออ่าเราสามารถเจาะตรงนี้ได้นะคะ เจาะเพื่อร้อยสาย cable tie นะคะ เจาะทั้งหมดให้ตรงกับจุดที่เราจะร้อยนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หัวแรงก็ได้นะคะ แต่โศภิตาใช้มีดค่ะ ใช้มีดเจาะนะคะ เราก็จะทำการล็อกค่ะ การล็อกก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เราอาจจะแหย่เข้าไปตรงรูไหนรูนึงเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ล็อกเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่มุมนะคะ เพื่อความแน่นหนาค่ะ หลังจากที่เรารัด ทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็จะมาตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ตัด cable tie นะคะ เพื่อจะได้ไม่เกะกะนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดส่วนปลายนะคะ อย่าลืมตัดด้านล่างด้วยนะคะ ที่เราล็อกตะกร้าไว้ตอนแรกค่ะ เราก็จะมาตัดกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาใช้เชือกฟางอีกนั่นแหละค่ะอ่าโศภิตาก็จะใช้เชือกฟางร้อยนะคะร้อยร้อยเพื่อเป็นที่หิ้วนะคะ ให้กับอ่า เจ้าหน้าที่หิ้วนำสินค้าของเราไปส่งนะคะโศภิตาก็จะทำการ ใช้เชือกฟางนี่แหละค่ะ ทำที่หิ้วให้เรียบร้อยนะคะ เอาที่เพื่อนๆพี่ๆสะดวกนะคะทำแบบไหนก็ได้ จะร้อยสั้นๆก็ได้ หรือร้อยยาวๆก็ได้ค่ะ หรือจะร้อยแบบที่โศภิตาพาร้อยนี่ก็ได้ค่ะ เขาก็จะช่วย ในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะร้อยด้านบนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือเป็น ด้านบนก็จะมีที่หิ้วนะคะ เวลาเจ้าหน้าที่นำส่งสินค้าของเราค่ะ เขาก็จะได้แบบหิ้วได้สะดวกสบาย ไม่ต้องมาอุ้มตะกร้านะคะ เพราะว่าตะกร้าพอเราแพ็คต้นไม้แล้วค่ะ เขาก็จะไม่มีที่จับแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อผู้ส่งนะคะ แล้วก็ชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะ ให้ชัดเจนอย่าลืมเบอร์โทรนะคะ สินค้าเราเป็นอะไรเป็นต้นไม้เราก็ระบุว่าสินค้าเราเป็นต้นไม้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่นำส่งของเราจะได้ระมัดระวังให้ค่ะ เราก็จะนำมาติดด้านข้างตะกร้าให้ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปส่งที่ขนส่งนะคะ ตอนนี้โศภิตาก็ทำการแพ็คต้นไม้แบบมืออาชีพให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็แพ็คต้นไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนำส่งแล้วค่ะ คลิปนี้โศภิตาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ